อีเกียบ่แปร มันตื่นยัง ปากจะปากแห้งใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกูทายก่อน
ถอดเกิบที่ละมันค่อยบ่มีเสียง มันดังมันบ่กินเลย โคโรนาเด้อ
อีเกียหยังคือเป็นสีนี่ อีเกียอีเกียอันนี้ตัวเนี้ย
นี่แก
อีเกียดอนโตมันสีขาวๆมาเบิ่งแม่มันเป็นพวงแวบพวงแวบอยู่น่ะ
โคโรนาบ่
หืมโคตรไหนนี่มาอยู่ในป่านี่
มันอุดมสมบูรณ์
มันเห็ดปากเงือบงับเงือบงับอยู่
เออคืองามแท้
งามยังวะเห็นบ่
เบิ่งข้างหลังมันถ่ายข้างหลังเลยติล่ะ
เดี๋ยวอ้อมไปทางหลังก่อน
แดกคูล่า ถอดเกือบย่อง หูได้ยินแล้วเว้ย มันคือบ่คือมี ดังมันมันบ่แหลม ไปพันใดเออน้ำน้ำ หูดังมันคือไงแท้
แล้วคืองามแต่ มันมันเฮ็ดปากงุบงับงุบงับอยู่
ปากมันหูดังมันคือไงแท้
จักปากคือดังแล้วโอ้
ปาก หูดัง เอียงหั่น
ปาก
หูดัง
ปากหูดัง หูดังปาก
ปากมัน ปากมันก็ไปอยู่ข้างใต้นะ
ปากมัน หูดัง ดังมันนั่นล่ะ
สายพันธุ์ใดเนี่ยคืองามแต่ เนาะ
อืม
ตัดเอาตัดเอาผักหยังก็บอกเลยเตี้ยล่ะ
ผักสาบเออไข่มันแพงกินผักดีกว่า
ต้อง
โอ้หมด
ตัดดูเลยใครพอมาเดี๋ยวใช้ได้ปลาผักสาบได้เนาะ
อืม
มาทางที่เด้อมาทางที่เด้อ
เขาบ่ลักกระติกน้ำหรอวะ
มารักของมันยังมาเขาอาจจะแค่กินละ
สองมือ
คนเก็บหอย
ตึงงุ่มสองมือ
เฮ้ยกระแป้งขวมนะเว้ย
เฮ้ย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 ห้านี่ความลงน้ำแล้วงมหาขึ้นบ่ได้เด้บ่ใส่ทำเก่าเด้
เออ เข้าไป งุ่มลงไปแล้วเรียบร้อยตามหาตามหารอยใหญ่อีก
เจ้าถือกันเงาบัวนึกว่าแต่บักหอยเลย
นี่เงาบัวเต็มเต็ม
หืม
<laughs> เงาบัว
อืมอืมปุดปัดปุดปัดเลยนะอ
เป็นเงาบัว
แลนเร็วปันยังเลื่อนตัวนี้ฮะ
ืม เออได้รุ่นนี้แค่แน่บิ๊กบูมแน่นี่
เออเบ็ดบอกให้เน่า
กับหอยเน่าวี่ขึ้นฟังเลยเดี๋ยวมันอยู่
ให้มันเป็นอาหารเป็นที่อยู่ของสัตว์ใต้น้ำ
เรียนจะไปพ่วงทิมโอ้ยให้กุ้งให้ยังเสื่องโตอยู่
บ่ได้บ่ได้คือก็อิหยังอันนี้เออ
เงาบัว
เอาเลย
เอาไปใส่บ่อไว้ปลาจะได้
ใช่ไปก็ดีกันละ
โอ้หอยหอยจูบไปนี่
ถ้าแม่นอันอยู่บ่อเฮาแพ้ทั้งนี้กิบเฮาก็มาคืนไว้ตัว
เออสิกินอยู่
แม่นบ่แปะแม่นบ่
อิหยัง
บัวอืม
ปลูกไว้เขาก็รักคือเก่าหั้นล่ะ
อืมหน่อยหน่อย หน่อยหน่อยเอาบ่
เอา
ไปปล่อยบ่อ
ปล่อยมันใหญ่แน่
เอาไปปล่อยบ่อ
ว้ายแพ้เด้อันบ่ถ้าบ่อันมีหอยเชอรี่มันหอยปังแพ้ตัวบ่ยังเลยล่ะมันกินไข่เขาว่าหอยหอยเชอรี่มันกินไข่หอยอื่นตัวกินตัวอ่อนกินหยังหอย
โอ้ตัวนี้บักใหญ่เลยเบียดโอ้พอมันไล่พอมีหอยบ่นี่ หาหวยด้วย
อืมนี่ นี่นี่
อุ้ยเป็ด
ตัวนี้แม่มันสั่นไทยมันพรบ่เออนี่แม่มัน คู่กันเนาะแปรเนาะ
โอเค
อืม
เออมันมันมีตา
จังม่วงจังงามนะ
ค่ำแล้ววะก็สิค่ำแล้วล่ะเวียนหิวข้าวละกินนมก่อนก็ได้ลูกเอ้ย
หิวข้าวแล้วบ่แปร
โอ้ย
ก็ไปต้มมาใหม่กินเลย
ข้าวให้เรียบร้อย
เออ
โอ้
งมหอยปังครับมื้อนี้เบิ่งดูเบิ่งดู ถ้าแม่น มางมคนเดียวบ่ได้ปานนี้ดอกหลายคนซอยกันเนาะครับเนาะ ผู้ละหน่วยสองหน่วยตื้มไปตื้มมาก็ได้พี่ เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เห็นเห็นในดอกมั้งเนาะ เกือบเต็มกระแป้งครับ
โอ้ย
พอละ ได้ยังแน่มื้อนี้
นี่แหละ
ได้ยังแน่ผักสาบก็ได้ หอยปังก็ได้ซ้ำละเนาะครับเนาะ
เอาง่ายๆเลยครับ
มาล้างน้ำกินไหมล่ะ
ใส่บิ๊กบูม
ไม่ต้องไปล้างน้ำไหล
ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย แปรร่างตัว นี่ครับ หอยปังหอยปัง ยังนี่ บัวน้อยนี่ เขาเอาไหลมันสนุกเว้ย
อันนั้นอีหยังสั่น
มันไหลมันอะไรมันต้องมันอันใบมันบ่ทันบาน ที่มันออกจากหัวเส้นแดงๆไหม